สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับนุสราในช่วงตามเรามา ตามปกติพิธีสถาปนาบุญญราศีหรือนักบุญจากกรุงโรมนั้น มักจะเป็นเหตุการณ์สำคัญของชาตินั้นๆ ที่เขาจะได้มีส่วนร่วม และชื่นชมยินดีไปกับการสถาปนา ดังที่เกิดขึ้นกับบุญญราศีชาวไทยทั้ง 8 ท่าน แต่พิธีสถาปนาบุญญราศีเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา บุคคลที่ถูกสถาปนาไม่เพียงแต่จะเป็นบุญญราศีของชาตินั้นๆ แต่เป็นบุญญราศีในใจของคริสตชนทั้งโลก บุญญราศีท่านนี้ก็คือ พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2ค่ะ และในวันนี้จะนำท่านผู้ชมไปชมไฮไลท์ พิธีสถาปนาพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2เป็นบุญญราศีกันค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม ค.ศ. 2011 เวลา 15 นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทย สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ได้ทรงเป็นประธานในพิธีสถาปนา สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2เป็นบุญญราศี
Is going to come and
ที่ลาน หน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร กรุงวาติกัน
give
ประเทศอิตาลี ซึ่งมีผู้คนจากทั่วโลก
The universal plan
มา ร่วมพิธีสถาปนาในครั้งนี้กว่า
of divine mercy.
2 ล้านคน
Side, there's a bronze door on the right side of the colonnade there.
พิธี เริ่มด้วยขบวนแห่ อย่างสง่า ของ สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่
And you see the
16 ซึ่งแห่ออกมาจากมหาวิหาร
beautiful gold vestments.
Given the enormity of this occasion, to be
นักบุญเปโตร พระองค์เสด็จโดย รถยนต์เปิด
driven in and to make a bit of
ประทุน เพื่อไปยังประรำพิธี
a circuit of the piazza.
และตลอดทางพระองค์ทรง ทักทายสัตบุรุษที่มาร่วมพิธี
The one difference between John Paul and Benedict
ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งแก่ผู้ที่อยู่
is Benedict has a great capacity to express in his person, his demeanor,
สองข้างทาง ที่พระองค์เสด็จผ่าน
that it's time to be reverent. When John Paul would come, even
Begins Pope Benedict incensing the altar.
พิธีสห บูชามิสซาเริ่มขึ้นด้วยบรรยากาศแห่งความศักดิ์สิทธิ์
Bishop of the diocese to make the presentation to the Holy Father, and that's what we'll see today.
ประกอบกับเสียง เพลงอันไพเราะ จากนักขับ ร้องของวาติกัน
We'll let you listen to some of the beautiful choir here, the Sistine Chapel Choir.
และของสังฆมณฑลโรม และเมื่อบทเพลงกิริเอจบลง ก็จะเป็นพิธีที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ การประกาศแต่งตั้งบุญญราศี พิธีการสถาปนาเริ่มด้วย
Vicarius Generalis Sanctitatis Vestrae
พระคาร์ดินัลออกอสโต วาลิ นี
pro Romana Diocesi,
อุปสังฆราชสังฆมณฑลโรม อ่านชีวประวัติของ
humillime a Sanctitate Vestra peti,
สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2
ut venerabilem servum Dei Ioannem Paulum Secundum Papa,
เพื่อให้พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ ทรงอนุมัติแต่งตั้ง พระสันตะปาปายอห์นปอลที่2เป็นบุญญราศี
numero beatorum adscribere,
That has opened up to the whole world.
สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2มีพระนามเดิมว่า
St.
คารอล
Thomas Aquinas, the Angelicum,
ไวติวา ประสูติเมื่อวัน
where he was immersed in this
ที่ 18 พฤษภาคม
brief biography.
ค.ศ.
The applause in the background is because, of course,
1920 ที่หมู่บ้านวอโดวิเซ่
the biography of John Paul II begins
เมืองคราคูฟ ประเทศโปแลนด์
with his birthplace in the Polish town of Wadowice
ท่าน ได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน
on May 18th, 1920.
6
Shaken by the premature death of his mother when Karol was 9 years old.
ปี 1958 ท่านได้รับเลือกเป็น พระสังฆราชผู้ช่วยแห่งสังฆ
Consecration and the sacrifice.
มณฑลคาคูฟ
Ai quali rimase fedele fino alla morte,
และอีก 5 ปีต่อมา
furono la spirituale,
พระสันตะปาปาเปาโลที่ 6
indisse
In order to promote
ได้ทรงแต่งตั้งท่านให้เป็นพระสังฆราชแห่ง
opportunities for a more intense, however,
สังฆมณฑลคาคูฟ
his overwhelming optimism,
จากนั้น
based on his trust in divine providence, drove him constantly
ในวันที่ 26 มิถุนายน 1967 ท่านได้รับการแต่ง ตั้งให้เป็นพระคาร์ดินัล
to look to new horizons of hope,
ขณะที่ท่านมีอายุเพียง 47 ปีเท่านั้น
inviting people to break down walls, to brush aside passivity,
และเมื่อ วันที่ 16 ตุลาคม ปี 1978 ท่านก็ได้รับเลือกให้เป็นประมุขแห่งพระศาสนจักร
and to attend the goals of spiritual, moral, and
Spinse Giovanni Paolo II,
นิกาย โรมันคาทอลิก องค์ที่ 246 สืบต่อจากพระสันตะปาปา
che aveva vissuto l'esperienza tragica di
ยอห์นปอลที่ 1 พระองค์ทรงเลือกใช้พระนามว่า
With the motto, Totus Tuus, totally yours,
พระสันตะปาปายอห์นปอลที่
reveals his
2
Jan Tyranowski,
40 to 1944,
un vero
พระองค์เป็น พระสันตะปาปาที่ไม่ใช่ชาวอิตาเลียนคนแรกในรอบ
working in the Solvay chemical factory, directly encountering the social problems of the working world
455 ปี และเป็นพระสันตะปาปาองค์แรก
and gathering the precious wealth of experience
ที่เป็นชาว โปแลนด์ รวม ทั้ง
that he was able to draw upon in his future social teachings, first
ยังเป็นพระสันตะปาปา ที่อายุน้อยที่สุด แห่งศตวรรษที่
as Archbishop of Krakow
20 ซึ่งขณะนั้น
and subsequently
ท่านมีพระชนมายุเพียง
as Supreme Pontiff.
58 พรรษา
Frequentando fin dall'ottobre del 1940
และสุดท้ายท่านได้สิ้นพระชนม์ในวันที่
Throughout these years, his inclination towards the priesthood developed.
2 เมษายนคริสต์ศักราช 2005 พระชนมายุ
Path
giovane sacerdote fu per loro non solo
84 พรรษา รวม เวลาที่พระองค์ทรงปกครองอยู่
insegnante,
ในสมณสมัย
During the years he spent in the of God's love
26 ปี 15 วัน
for humanity.
เมื่อพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ได้รับฟัง พระองค์ทรงเห็นชอบ แล้วทรง ประกาศแต่งตั้ง
And he's declaring that after consultation with bishops around the world and by his own apostolic
พระสันตะปาปายอห์นปอลที่ 2 เป็นบุญญราศีอย่างเป็นทางการ
authority, he's declaring John Paul to be blessed and declaring his feast day to be the 22nd of October.
เมื่อสิ้นสุดการประกาศ ผ้าที่คลุมรูปของบุญญราศียอห์นปอลที่2 ที่ หน้ามหาวิหาร
And there you have it, a new blessed for the church.
นักบุญ เปโตร ก็ค่อยๆถูก
And the picture is being unveiled in St.
เปิดออก เสียงปรบมือ
Peter's Square.
และเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี ดังกึกก้องไปทั่วลานมหา วิหาร
And there he is,
และทั่วบริเวณ
Blessed John Paul II.
ที่มีประชาชนมาเฝ้าชม
Short biography of John Paul mentioned that he was beloved by all and feared
ธงชาติ ต่างๆ ถูกโบกสะบัดพร้อมกัน
as an adversary
ภาพแห่งความ ปิติยินดีในขณะนั้น
by those who knew <laughs> that he represented a
ถูกถ่ายทอดออกไปทั่ว โลก
different source of power.
ภาพบุญ
I love that shot of him, that picture that they have hanging now outside the last weeks.
ราศียอห์นปอลที่ 2 ภาพบรรดาสัตบุรุษแสดงถึงความปลาบปลื้มปิติ
You have to wonder
ที่มีทั้งรอย ยิ้ม
open wide the doors to Christ, and you see this immense crowd.
และน้ำตา ภาพลงพระศพของบุญญราศีในมหาวิหาร
And there are his remains inside St.
ซึ่งภาพเหล่านี้
Peter's Basilica
บ่งบอกได้อย่าง ชัดเจนว่า
near the tomb of St.
นี่คือบุญญราศีของเรา
Peter.
และ
All the banners flying.
บุญญ ราศีของ
They're now carrying the relics that
โลก
We spoke about before the
John Paul II.
ซิสเตอร์โตเบียนา พยาบาลผู้ดูแลบุญญราศีพระสันตะปาปายอห์นปอลที่ 2 มาตลอดสมณ
And there's the reliquary carrying the blood of John Paul.
สมัย จน วินาทีที่
It's being carried by one of the sisters of the Congregation of Handmaids of the Sacred Heart of Jesus.
พระองค์ สิ้นพระชนม์ และซิสเตอร์มาเรียซี มองบีแอ ร์
Sister Tobiana looked after John Paul's household in Krakow
ผู้ได้รับ อัศจรรย์จากบุญญราศียอห์นปอลที่ 2
for many years and for 27
ร่วมกันถือพระธาตุ ที่เป็นขวดเลือด
To the Holy Father. And on the right-hand side of your screen there you see
ของบุญญ ราศียอห์นปอลที่ 2 มาให้พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ก่อนจะนำไปตั้งไว้ที่หน้าพระแท่นบูชา
the recipient of the healing, Sister Marie Simone Pierre. She was cured of Parkinson's disease, the same
บุญญราศี พระสันตะปาปายอห์นปอลที่ 2
malady that affected the Holy Father.
พระองค์ทรงเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
You can see that the Holy Father himself is smiling
และทรงเป็น ผู้นำที่กล้า หาญ ในการปกป้องความเชื่ออย่าง
with her sisters, and they look after Cardinal Dziewicz's household in Krakow.
เข้มแข็ง และเด็ดเดี่ยว พระองค์ทรงรักและเมตตาต่อ
Now, all healings, all cures, all gifts,
มวลประชาสัตบุรุษของพระองค์
all graces come from the Father, mediated through Jesus Christ alone.
พระองค์คือบุรุษที่โลกยกย่อง แต่กลับถ่อมพระองค์ลงเฉกเช่นพระนาง
But the saints, beginning with our Blessed Mother, intercede.
มารี ที่พระองค์ทรงยึดเป็นแบบอย่าง รักและเทิดทูนอย่างสุดจิตสุดใจ ดังคติพจน์ประจำพระองค์ คือ
Hear an immense cheer now from the
โตตุสตูอุส
grand crowd. The relic enshrined there.
อุทิศพระองค์อย่าง สิ้นเชิงแด่พระแม่มารี ข้าแต่บุญญราศีพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2ช่วย วิงวอนเทิน
And the applause is going on and on.
บุญญราศีพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2ท่านเป็นบุญญราศีร่วมสมัยกับเรา เป็นตัวอย่างแห่งนายชุมพาบาลที่ดี รักและดูแลฝูงแกะของพระองค์อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าชาติใดภาษาใด และพวกลูกคริสตชนชาวไทย ซึ่งครั้งหนึ่งได้มีโอกาสต้อนรับการมาเยือนของท่าน ก็จะขอจดจำภาพประวัติศาสตร์นั้น ที่ท่านทรงมีพระเมตตาแก่พวกลูกคริสตชนชาวไทยยังไม่มีวันลืมเลือน ข้าแต่บุญญราศีพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2ช่วยวิงวอนพวกลูกด้วยเทิน ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้าในช่วงตามเรามา สวัสดีค่ะ